นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ลงพื้นที่ตรวจรับงานโครงการก่อสร้างถนนและตรวจสอบความเสียหายที่เกิดจากน้ำกัดเซาะที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายวิวัฒน์นิติกาญจนา
ถนนหนทางอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามจะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ทำให้ดีที่สุด
พร้อมด้วยนายดุสิตจิรภัทรากร
ต้องคุณภาพ
เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเขตอำเภอสวนผึ้ง
อย่างนี้กี่เซนเนี่ย
ลงพื้นที่ตรวจรับงานโครงการก่อสร้างถนนลาดยาง แบบแอสฟัลติกคอนกรีต สายสามัคคีสอง หมู่ที่หนึ่ง บ้านห้วยทรายทอง ตำบลป่าหวาย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี โดยมีนายสำเนียงตาเสน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะนาวศรี ผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นตำบลตะนาวศรี ลงพื้นที่ร่วมตรวจรับในครั้งนี้ ซึ่งโครงการก่อสร้างถนนเส้นนี้จะทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนน สัญจรไปมาได้อย่างสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในเวลาต่อมานายวิวัฒน์นิติกาญจนา
ต้องต้องระวังท่อน้ำ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมคณะทำงาน ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหาย ถนนที่เกิดจากน้ำกัดเซาะบริเวณริมถนนหมู่ที่สาม ตำบลตะนาวศรี เนื่องจากฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมา และสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองช่างเร่งดำเนินการซ่อมแซมถนน
ขึ้นมาแล้วก็ หาวัสดุขึ้นมา
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเร็วที่สุด
เออ เอาแมคโครขึ้นมาแล้วก็ หาวัสดุขึ้นมา
ครับ
วัสดุนี่จะทำยังไงใช้
วัสดุเดี๋ยวให้ประสานทางพื้นที่ครับ
เออ
ประสานอบต
เออเออ ใช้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 ของอบตเหรอหรือ
พี่เนียง ใช้เอ่อให้ให้ประสานเนี่ยเพราะมันมีแหล่งวัสดุอยู่แถวนี้อยู่
อยู่อยู่แถวนี้มีใช่ไหม
แต่ขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาต
อ๋อเอาแมคโครเรามาตักเลยใช่ไหม
นิดหนึ่ง ใช่ครับ
ใช่ครับเออ
เพราะถ้าเราขนมาจากข้างล่าง ช้าเล็กอย่างนายนายครับผมไม่ต้องการแค่สองเที่ยวผมต้องการสักยี่สิบสามสิบเที่ยวให้มันกว้างไปเลย
ช้า เออ เออเราเราเราจะตัก
ให้
หลังจากนั้นได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่าง ถนนสายบ้านบ่อห้วยม่วง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลตะนาวศรี ซึ่งการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย